เคยไหม ตื่นสายแบบไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดชุด แต่อยู่ดีๆ ก็รอดแบบเฉยเลย วันนั้นคือรีบมากๆ ตื่นปุ๊บคือต้องออกจากบ้านทันที ไม่มีเวลาคิดอะไรทั้งนั้น คว้าแค่กางเกงเอวสูงทรงกระบอกกับเสื้อยืดขาวธรรมดา แต่ผลลัพธ์คือดูดีซะงั้น เรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อก่อนเคยพังเพราะกางเกงบ่อยมาก จะตัวไหนก็รัดสะโพก เอวล้น ทรงตัน ใส่แล้วหมดความมั่นใจ จนเคยคิดว่ากางเกงใส่ง่ายทุกวันต้องหน้าตาเรียบๆ จืดๆ เลยไม่เคยมองหาแบบที่มันสวยจริง แต่พอมาเจอตัวนี้โลกเปลี่ยนเลย เอวสูงจริง ไม่จกตา ฟิตพอดีไม่แน่นเกิน สะโพกไม่รัดให้เครียด ทรงกระบอกตรงเป๊ะ ดูขาเพรียวแบบไม่ต้องพยายาม และที่เซอร์ไพรส์สุดคือ ใส่สบายมาก ผ้าก็ไม่ร้อน ไม่ยับง่ายอีกต่างหาก ลองแมทกับเสื้อเช่ารูปก็ได้ลุคทำงานชิคๆ แต่พอเปลี่ยนเป็นเสื้อครอปหรือสายเดี่ยว บูม ลุคสายแฟร์ก็มาเลย ไม่ต้องเปลี่ยนกางเกงด้วยซ้ำ จนตอนนี้มันกลายเป็นไอเทมตัวรอดที่หยิบใส่ได้ทุกวัน เปลี่ยนแค่รองเท้าลุคก็เปลี่ยน ไม่มีใครแซวว่าใส่ซ้ำเลยเพราะคนละ feel ไปเลยทุกครั้ง ใครกำลังมองหาไอเทมที่ใส่ง่าย เที่ยวได้ทำงานก็ปัง ตัวนี้เลย พูดได้เต็มปากว่าควรมีติดตู้ ตอนนี้เห็นว่าใน TikTok กำลังมีโปรดีๆอยู่ ลองไปส่องดูนะ ถ้ามีโค้ดลดเพิ่มอีกก็เหมือนได้ฟรีอ่ะพูดเลย